นี่มาไหว้พระที่วัดขุนอินทประมูลนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ จังหวัดอ่างทอง อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ พระองค์ใหญ่ ตามประวัติเพิ่นว่าสร้างสมัย สุโขทัยตอนปลายอยุธยาตอนต้นนะครับ สร้างโดย ท่านขุนอินทร์เป็นขุนนางนะครับ สมัยนั้นมาสร้างไว้นะครับ ขุนอินทประมูลนะครับ โอ้วัดใหญ่แฮง เสา อันนี้เป็นเสาน่าจะเป็นโบสถ์เก่านะครับ
คุณอินทประมูล
อ๋อเรื่องคุณบ่ ส่วนมากที่เขามาไหว้กันก็คือ ขอเรื่องสุขภาพนะครับ ปกติคนสิหลายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันเงียบๆใช่ดอก วันนี้ คนที่สร้างพระองค์นี้ตามประวัติเพิ่นว่า โดนประหารชีวิตนะครับ โทษฐานเอาเงินหลวงมาสร้างตามประวัติเพิ่นมาจากสันนะครับ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง ไปเอา
จุดลูกเดียวค่ะ เย็นๆนะไว้ลูกเดียวคนงานจะกลับแล้ว
ลืมถอดเกิบ
คนงานจะกลับไปเหรอเขาปิดสักทุ่มนึง จะมาทำต่อตอนเช้าใช่ไหม คนงานมาทำตอนเช้าใช่ไหม
ไปแล้ว
ไป
มา
ไม่ไป
5 โมงนี่ก็เลยเวลาเขาทำกัน8 โมง
ไปก็ได้
มา ไปพายังไปพายัง ไปพาแล้วบ่
ค่ะ
ไปพาแล้วบ่
ไปขาอะไร
ไหวพายัง มีแม่ไหวนะไปไหวนะแม่
ไม่ได้ดอกนึง ไม่ติดพี่มีไฟแช็กไหม
ไปแสก
ไม่อยากไปรอ
นะครับ
อะไรเลย ของพ่ออะไรนะ
พนมมือพนมมือ เออ
ใส่ยา เออนี่ไง
เดี๋ยวอธิษฐานที่ดีๆเลยนะมาครั้งแรกเนี่ยหมัง
กำมังเวท ขอให้ได้ด้วย
บอกมาติดรถจะเตะมา
ติดแผ่นทอง
บอกให้เป็น
เหรียญบาทเหรียญ50 ตังค์
เด็กอะไรนะมันก็เตะมา
สูงครับประมาณสัก 10 เมตรได้มั้งครับผมว่า แล้วผมจะพายางเมืองรอบๆนะครับ รอบๆ อาจจะบูรณะใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นของเก่าคงไม่สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นกำแพง เก่า นี่น่าจะเป็นปูนซีเมนต์นะครับผมว่านะ ปูนซีเมนต์ทาสี อันนั้นก็เป็น ศาลานะครับเฮ็ดขึ้นใหม่ เป็นวัดที่ใหญ่ ครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง เนี่ยอาจจะเป็นเสาที่มัน พังมานะครับเพราะว่าเสาเก่า หมู่เขาสิสูงนะครับ โอ้สร้าง เต็มเลย อากาศเย็นดีครับตอน5 โมงเกือบ6 โมงแรกนะครับ เมียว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  เมียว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  น่าจะเป็นเจ้าที่นะครับ ครับ ห้ามยืนและเหยียบบนแท่น บรรทม มันก็เป็นศาล ท่านขุนนะครับท่านขุนโอ้มีหัวหน้า เฝ้ารักษาการนะครับ งานอ้อมไปด้วยครับ เขาสิเปลี่ยนจีวรนี่ปีละเทื่อครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นนี้นะครับ สวัสดีครับ